เกาหลีใต้ฉุนจัดค่ะ เจ้าภาพประกาศชื่อผิดเป็นเกาหลีเหนือ โซเชียลดันโยงเก่งค่ะ บอกว่าฝรั่งเศสแก้แค้นแทนลิซ่าค่ะ เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ พอเริ่มเปิดมาก็มีเรื่องดราม่าเลยค่ะ เมื่อโฆษกของพิธีเปิดค่ะ ประกาศชื่อประเทศเกาหลีใต้เป็นเกาหลีเหนือซะงั้นค่ะ โดยชื่ออย่างเป็นทางการของเกาหลีใต้นั้นนะคะ ก็คือ Republic of Korea ค่ะ แต่ว่ากลับถูกประกาศว่าเป็น Democratic People Republic of Korea ค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงประเทศเกาหลีเหนือนั่นเอง แต่ในขณะที่การแนะนำชื่อของเกาหลีเหนือกลับประกาศได้อย่างถูกต้อง อ้าว ประเด็นนี้ค่ะ ก็เลยกลายไปเป็นประเด็นใหญ่ เพราะเกาหลีใต้โกรธมากค่ะ แล้วก็ออกแถลงการประณามเลยนะคะ เขาประณาม ไอ โอ ซี ค่ะ พร้อมทั้งตัวแทนกระทรวงการกีฬาของเกาหลีใต้ค่ะ ประกาศบอกว่าจะขอเข้าพบกับโทมัสบาร์กที่เป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกเลยทีเดียวนะคะ ขณะที่ ไอ โอ ซี ค่ะ ก็ต้องออกโรงมาขอโทษเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับยืนยันค่ะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะประกาศชื่อผิดพลาดแต่อย่างใดค่ะมาส่องคอมเมนต์กันดีกว่าว่าเรื่องนี้โซเชียลชาวไทยเขาว่ายังไงนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มีคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ที่จดจำอยู่ค่ะ ประมาณว่ายังแค้นเกาหลีอยู่เนี่ยแหละ แค้นเกาหลีใต้ที่ทำกับคนไทย ทำกับชาวอาเซียนเอาไว้นะ เขาก็บอกเขาจำได้ว่าทำเอาไว้ยังไงบ้าง ก็เลยอดไม่ได้ที่จะเอาเรื่องมาโยงกันค่ะ อย่างความคิดเห็นนี้นะบอกว่าน่าสงสารนะ แต่ก็แอบสะใจเพราะชอบบูลลี่ชาติอื่น อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเวรกรรมประเทศมันไง ขนาดชื่อลิซ่าเขียนง่ายๆยังเขียนเป็นลิซ่าที่สะกดด้วย R เลย เออ แทนที่จะเป็น L ค่ายเพลงก็สะกดผิดเนาะ ละลาวยังสะกดผิดเป็นลาวเฉยๆเลย ขอให้ประเทศนี้ได้รับผลกรรมทุกทางที่เขาทำไว้กับลิซ่าแล้วก็ศิลปินต่างชาติคนอื่นๆด้วยโอ้โห คุณพี่แค้นฝังหุ่นจริงๆนะคะ แล้วก็มีไม่น้อยนะคะที่โยงประเด็นของลิซ่านะ อย่างเช่นโทษฐานที่ทำร้ายน้องไง เอามีคนเข้ามาเห็นด้วยเยอะแยะเลยนะคะ อย่างเช่นฝรั่งเศสเอาคืนแทนลิซ่าที่ค่าย วาย จี เนี่ยเขียนชื่อค่ายของน้องผิด เออ แล้วก็วงเล็บนะบอกว่าเกี่ยวกันไหมเนี่ย ก็อันนี้ก็คล้ายๆประเด็นความคิดเห็นที่แล้วเนาะ ตรงเนี้ยที่จะบอกว่ามีคนมาตอบคอมเมนต์เยอะมากนะคะ บอกว่ากำลังจะเม้นแบบนี้พอดีเลย บางคนบอกว่าโดนบ้างจะได้รู้สึกว่าเป็นยังไงเวลาทำกับคนอื่น เออ บางคนบอก เกี่ยวกับลิซ่าไหม ไอ้เรื่องเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้หรอก แต่คือสะใจมากเพราะว่าถูกใจจริงๆ บางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องของกรรมนะ เออ ไปนั่นเลย กรรมตามทันแบบเดียวกับที่สื่อเกาหลีเนี่ยเขียนชื่อบริษัทน้องผิดไง จะได้เข้าใจความรู้สึกชาวโลกเวลาที่โดนเสนอข่าวผิดๆบ้างอ่ะทีนี้ก็มีคนคอมเมนต์แตกต่างกันออกไปบ้างนะคะ ประเด็นว่าคนไทยใจดีอะเนาะก็เห็นใจอยู่แหละ มีคนบอกว่าเอาจริงเรื่องนี้ไม่ตลกนะ ลองนึกดิว่าเป็นคนไทยอ่ะโดนประกาศว่าเป็นกัมพูชาขึ้นมาเนี่ยเราก็คงร้องไห้เนาะดูๆไปนะเขาก็คงไม่ได้ตั้งใจจริงๆแหละคุณผู้ชม ไม่ได้จัดโอลิมปิกกันบ่อยๆนี่เนาะคิดถึงภาพว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่ไทยเนาะเป็นพิธีกรไทยก็คงเละเป็นโจ๊กแน่ๆเลยค่ะ